สวัสดีครับสวัสดีครับต้องน้องตั๊กกี้ครับ ห้าเบิ้ง รถแม็คโครครับ Xcmg ครับ xe215c ครับ มาลุยงานขุดสาโครงการทฤษฎีไหมครับ สาเปล่านี่สา2001ครับนี่ ย่นระยะจาก5 เมตรจนเหลือ3 เมตรครับมาขุด หาฝนครับนี่ ตัดเข่าทิมเลยครับตัดเข่าทิมแล้วก็ ขุดเลยครับ นี่ครับหักงาไว้ทิมแล้วครับหักงาไว้ทิมแล้วครับ ลุยกี่ตมครับบืนแห้งเป็นแห้งครับ ขุดไปน้ำดินบวมๆครับนี่ ดินกระบวมแห้งครับ ถูทองเลยครับดินครับ ดินกับดินออกเหลืองครับอันตรายครับดินเนี่ยนี่ครับ นี่หักงาไม่ไปห้องแล้วครับ หักงาไม่ออกครับ ตัวนี้นะจะเป็น รุ่นเก่าครับรุ่นว่ามี ลายแยกแล้วก็เป็นอันนั้นครับนี่เป็นอันนะ เป็นบุงกี้ 1.2 คิวครับนี่ รุ่นบุกี้ก้นดากงอนๆนะครับคือบุกี้แคทนี่ครับนี่ หักไม่ไป ห้องครับ มันสีบ่รอดครับ ดินบวมแห้งครับ ดินเหลืองๆนี่มันพลาดว่าเลยครับ ลงก็คือแหลวเลยครับข้างล่าง เป็นคือดินสองเละตุ้มเป๊ะครับนี่ สีแนวขุดแค่3 เมตรครับแต่ว่าความกว้างมันหลายครับ ตัวเดินแรงคือกันครับตัวเดิน เอามือดึงขึ้นมาซอยครับ โอ้โซลันตั้มเลยครับ เลยขุด2 รอบครับต้องขุดใส่เข้ามาก่อนครับนี่แล้วก็ จะมาเอาขอบครับตั้งกี่จบครับเพราะว่าความกว้างมันหลายครับความกว้าง เพราะว่ายื้อเที่ยวเดียวเขาก็ยื้อบ่ถึงครับมันสิเหลืออยู่ประมาณจัก5 เมตรนี่แหละครับช่วงกลาง ก็เลยเปิดช่วงกลางออกมาเหลือแต่ช่วงรถนึงแล้วก็ เอาเลยครับบาดนี้ สาวเลย นี่ครับเดี๋ยวถอยดินออกมาครับบ่ถอยบ่ได้ครับ ถอยดินออกครับ จังสิจบรอบสุดท้ายครับ เฮ็ดยากครับหน้าฝนนี่เสี่ยงอย่างนึงก็เสี่ยงรถล้มครับ รถล้มแล้วก็ดินสไลด์ดินพังครับจอดนี่ก็ต้องระวังครับ อันนี้เป็นของผู้จัดจำหน่ายนี่บริษัท ACT นี่ครับน่าจะเป็นบริษัท ก่อนสิมาเป็นนะชัยนาทนี่ครับเนี่ย ตอนนี้ก็เป็นเครื่องอีซู ครับนี่6 สูบครับเครื่องไดเรกปั๊มกับ K3V ครับ เดี๋ยวเริ่ม ที่มีอยากโยกจักน้อยครับเดี๋ยวมัน สวิงอยากดังจักน้อยนึงครับสวิง ยืนนี่หูเลยครับสวิงดังลั่นต่ำๆเลยครับ แนวนี้ต้องเคลียร์คู่ไว้นำครับนี่แนวนี้ ครับ เคลียร์คู่ไว้นำเอาจอดครับจอดนี่ นี่แหละครับปัญหานะฝนก็สิอยากเละแนวจักหน่อยครับ คนขับก็จะว่าโอ้เฮ็ดยากครับเพิ่นว่าคร้านเลยครับบ่มีกำลังใจเฮ็ดครับเฮ็ดบ่ไปบ่มาครับเล่นขี้ตมนี่ครับ ข้างหน้าก็แก่นี่ครับ รถจอดไปจอดมานี่มันก็บวมไปเรื่อยครับ บวมหน้าบวมหลังเล่นขี้ตมนี่ครับ ดินแห้งเพิ่นว่าสิใช้เวลาอยู่ประมาณมื้อกว่าครับ ดินเปียกก็ประมาณจัก2 มื้อครับ2 มื้อกว่าครับ กี้ก็เริ่มค้อนไปเนี่ยแล้วครับ รถหนาสิประมาณนาสิบางกี้มาว่าทันได้เฮ็ดครับนาสิมาได้พร้อมรถแล้วครับนี่ ก็น่าสิ3 ปีครับรถก็ได้ แต่งทางดีครับบ่ดีนี่ออกง่าครับ เกิดไปดินสไลด์ลง อยู่หันอีกเรียบร้อยเลยครับคันดินสไลด์ลงเบิ่งครับจูเฟรมเลยครับ ลมแห้งครับลมแห้ง เอาจังหวะบิดนี่ครับต้องระวังดีๆครับจังหวะบิดนี่แหละครับ ตอนอันตรายเลยครับจังหวะบิดนี่ จังหวะสิบิดนี่แหละครับ แมวลั่นต่ำแล้วครับ ก็เดินแห้งดีครับว่านาสิจมง่ายครับ ดินเหนียวเหนียวเหนียวจักน้อยครับนี่ถ้ามันถึงน้ำเนี่ยก็ลำบากครับลงไปข้างลุ่มนี่ว่าได้เลยครับ ลงไปข้างลุ่มนี่คือขึ้นบ่ได้ครับฟรีครับ มือหลุดจุนหลุดจุนเลยครับ รถเร็วดีดีครับผู้ครับ เมื่อกี้ซับลง จำริบจำริบเลยครับ ค่อยหนาวหนอครับ พี่กายเพิ่นก็ไปตกดินอันนี้แหละครับดินเหลืองๆนี่แหละครับรถเกี่ยวเขาไว้ครับ ไปเล่นขี้ตมอยู่หลายคันอยู่ครับ บุงกี้เลี้ยวๆครับบ่กว้างครับนาสิไปตะขุดแข็งนาสิเขาดีครับเนี่ย แต่ว่าก้นเลิกครับก้นเลิกแห้งครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ไว้สั้นนี้ก่อนครับ ขอบคุณที่รับชมช่องน้องตั๊กกี้ครับ ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe น้องตั๊กกี้นะครับเดี๋ยวมาพบกันคลิปหน้าครับ